สวัสดีครับ พบกันช่วงบ่ายโมงนะครับ ทางช่อง ClipDED BallDUNG วันนี้มี สอง ตัวนะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกตัวหนึ่งและอีกคู่หนึ่งจะเป็นลาลิก้าสเปนนะครับ ซึ่งได้ทำการบ้านแล้วก็หยิบมาฝากกันนะฮะเราสามารถกดติดตามช่องเอาไว้ได้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆคลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณทาง ดับเบิลยู แปดแปด ก่อนนะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์กับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างปีนี้ก็เป็นคริสตัลพาเลซนะครับ คืนนี้มีคิวลงสนามด้วย ท่านใดสนใจรับโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยอย่าลืมรับ สองร้อยหกสิบ บาทฟรีนะครับ ส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วรับเพิ่มจากยอดฝากได้ทุกวัน สิบเปอร์เซ็นต์ มีคืนยอดเสียให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เก้าหก เพื่อรับบอลเต็งทุกวันฟรีๆทักมารับก่อน สองทุ่มได้เลยนะครับ วันนี้นะกล้อง สอง ตัวนะฮะ ตัวแรก สอง ทุ่มนอริชเจอเบอร์ลี่ ก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกเกมหนีตกชั้นเจอทีมหนีตกชั้นเจอกันทีมเยือนเนี่ย บุกไปเหนือกว่าอยู่ที่ปปนะครับเบอร์ลี่บุกไปต่อ คู่นี้ผมชอบเจ้าบ้านนอริชนะครับเป็นบอลหนีตกชั้นเจอกันมันก็ใส่กันเต็มที่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า เงินมหาศาลนะครับถ้าเกิดต้องตกชั้นไปในสู่แชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะพลาดเงินมหาศาลเลยทีเดียวนะฮะคนละเรื่องเลยชีวิตคนละอย่างกันเลยนี่เป็นเกมที่ตัดแต้มกันโดยตรงผมเลยมองว่าไอ้ฟอร์มที่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องให้น้ำหนักลดน้อยลงเลยครับเพราะว่าใส่กันไฟแลบแน่นอนฮะจังหวะนิดๆหน่อยๆเนี่ยสามารถพลิกล็อกกันได้เลยนะครับในเกมแบบนี้เราดูจากฟอร์มล่าสุดเนี่ยแน่นอนครับคนไปเบอร์ลี่กันเยอะแน่นอนเพราะว่าเล่นดีนะครับแต่ว่านั่นคือเกมเดียวในรอบ หกเจ็ด เกมที่เล่นดีนะครับที่ผ่านมาเล่นแย่มาตลอดเหมือนจุดติดในเกมล่าสุดประเด็นคือวันนั้นเล่นในบ้านนะครับแต่วันนี้ต้องออกไปเยือนก็ไม่มีอะไรการันตีในขณะที่นอริชเองก็ไม่ค่อยดีนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเขาเสมอกับไบรตัน ศูนย์ศูนย์ เป็นการหยุดสถิติแพ้ไว้แค่หกนัดนะครับก่อนหน้านั้นแพ้มายาวๆเลยก็หยุดได้แต่ทีนี้รูปเกมก็ก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับที่บุกไปเสมอไบรตันโดนไบรตันล่อเป้าเป็นว่าเล่นเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยแต่ว่ารอดมาได้ แต่เมื่อไปดูเกมอื่นๆนอริชมีพัฒนาการนะครับดูจะเล่นดีในระดับหนึ่งผมมองว่าชั่งน้ำหนักจับลงตาชั่งทั้งสองทีมเนี่ยผมว่าพอๆกันทีมเยือนบุกไปต่อแบบนี้ผมว่าอยู่เจ้าบ้านดีกว่าเผลอๆบอลมันสามหน้าครับถ้านอริชชนะเบอร์ลี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วพลิกล็อกได้เจ้าบ้านน่าจะชนะได้นะครับนั่นคือตัวแรกอีกตัวหนึ่งตีสองเลบันเต้เจอบาร์เซโลนาในลาลิก้าสเปน เลบันเต้หนีตกชั้นบาร์ซ่ากำลังลุ้นทำอันดับ พยายามรักษาอันดับไปเตะแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับเรื่องการลุ้นแชมป์มันเป็นไปได้ในทางทฤษฎีในทางปฏิบัติค่อนข้างยากแล้วนะครับสำหรับบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นยังเน้นอยู่ในแง่ของการรักษาอันดับสี่ สาม อันดับสาม อันดับสี่ตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าทีมที่ไล่หลังมาเขาก็ไล่มาเรื่อยๆ ในขณะที่เลบันเต้เนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่ปลอดภัยตรงนี้เจ็ดคะแนน ค่อนข้างยากแล้วนะครับในการที่จะอยู่รอดในลาลิก้าแต่ถ้าวันนี้สมมุติเซอร์ไพรส์นะครับผลการแข่งขันพลิกล็อกขึ้นมาเนี่ย ประตูลาลิก้าฤดูกาลหน้ายังเปิดรอทางเลบันเต้อยู่ผมมองว่า โดยเลบันเต้กับบาซ่าเนี่ยถ้าเราดูในช่วง สี่ห้า หนหลังสุดที่เจอกันเนี่ย สูสีกันมาตลอดเลยนะฮะมีเสมอมีเบียดชนะกันทุกเกมจนกระทั่งหนล่าสุดบาซ่าถล่มได้ สามศูนย์ เป็นครั้งเดียวในรอบ ห้าหก เกมที่ผ่านมา ที่ยิงกันขาดนะครับ บอลคู่นี้เป็นบอลไม่กลัวกันนะฮะหลายๆครั้งที่ได้ดูก็ก็สู้กันสนุกนะครับวัดกันที่นิดๆหน่อยๆเลบันเต้ก็ไม่กลัวบาซ่าอยู่แล้วนะครับ ทางเลบันเต้ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ผมว่ากำลังมั่นใจเจ็ดเกมหลังสุดแพ้แค่สอง สองเกมเท่านั้นนะครับทีมลุ้นแชมป์บางทีมยังทำไม่ได้เลยนะฮะนี่คือทีมหนีตกชั้นต้นทุนน้อยแต่แพ้แค่สองจากเจ็ดเกมอันนี้น่าคิดนะครับที่สำคัญคือในบ้านสามนัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยเกมล่าสุดบียาริลนะครับ <coughs> ทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วเพิ่งชนะบาเยิร์นเนี่ยออกไปเยือนเลบันเต้ปรากฏเลบันเต้ไล่ทุบนิ่มๆ สองศูนย์ นะเลบันเต้ตอนนี้กำลังดีเลยนะครับคุณภาพสูงวันนี้เจอบาร์เซโลนาที่ทรงบอลได้แล้วอยู่ตัวแล้วแต่เพิ่งกลับจากเยอรมันมาจากการไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตในบอลถ้วยเนี่ยแค่สองวันได้พักสองวันแล้ววันนี้มาเยือนเลบันเต้ต่อบอลหนีตกชั้นเล่นในบ้านเจอกับบอลที่สดน้อยกว่าอย่างบาร์ซ่าเนี่ยวันนี้ความสดเป็นของเจ้าบ้านผมมองว่าออกได้พลิกได้นะครับกับเรทที่เปิดมา หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยผมว่าโอกาสบาร์ซ่ายิงลูกเดียวแล้วเลิกกันก็มีสูงนะครับและโอกาสพลิกล็อกก็มีพอสมควรเพราะฉะนั้นไปเลบันเต้ดีกว่าครับถึงแม้จะขัดใจกับสิ่งที่ กระแสส่วนใหญ่จะค่อนข้างชอบบาร์ซ่าหรือแม้กระทั่งเบอร์ลี่แต่ผมมองว่าคู่สองคู่นี้มีแนวโน้มว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะพลิกล็อกได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่คือสองตัวครับที่ทำการบ้านแล้วก็เลือกแล้วก็หยิบมาฝากกันนะครับนอร์ดิกซิตี้และเลบันเต้นะครับส่วนตัวอื่นตามได้ที่ เพจนะครับบูวแดงนะครับก็จะมีไลฟ์ช่วงหัวค่ำนะครับวิเคราะห์บอลกันนะฮะส่วนทาง ไลน์ แอดมีบอลเต็งนะครับรับได้นะฮะ แอท บี โอ เก้าหก วันนี้ขอให้สมหวังครับ